วย แบบตุ้มๆ ขูดแล้วค่อยเอาไปล้างเนาะมันจะได้ สะอาด ดู สวยๆ นะคะ ขูดแล้วค่อยเอาไปล้างเนาะมันจะได้ สะอาด ฤดูนี้เป็นฤดู ฤดูนี้เป็นฤดู ดู สวยๆ เยอะอยู่นะคะเยอะอยู่นะทุกคน นะ ขายาวๆ สวย แบบตุ้มๆ ตะกร้าสวยๆตะกร้าก็สวยๆเลยนะคะ จุ่มใหญ่ๆ ไม้บ้างเนาะหน่อไม้ อะไรนะดอกกระเจียว เห็ด ช้อนกินข้าวก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะ ตะกร้าสวยๆตะกร้าก็สวยๆเลยนะคะ ขายาวๆ ขูด ต้องใช้ช้อนนะคะทุกคน ช้อนกินข้าว นะคะ จุ่มใหญ่ๆ ค่ะ หวย แบบตุ้มๆ จุ่มเล็กๆ หวย แบบตุ้มๆ ข้าว ขูดแล้วค่อยเอาไปล้างเนาะมันจะได้ สะอาด ช้อนกินข้าวก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะ เยอะอยู่นะคะเยอะอยู่นะทุกคน นะ เห็ดปวกทุกคน เห็ดปวก เราจะมาทำความสะอาดมันนะคะ เห็ดก็มีหลายอย่างด้วยนะคะทุกคน เนาะ หลายหลายหลายเห็ด <laughs> ก็มีอยู่หลายเห็ดนะคะ เห็ดปวกทุกคน เห็ดปวก เราจะมาทำความสะอาดมันนะคะ ดอกใหญ่ๆเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะสวย แบบตุ้มๆฤดูกาลเห็ด สวย แบบตุ้มๆขูด ต้องใช้ช้อนนะคะทุกคน ช้อนกินข้าว เห็ดก็มีหลายอย่างด้วยนะคะทุกคน เนาะ หลายหลายหลายเห็ด <laughs> ก็มีอยู่หลายเห็ดนะคะ เห็ดปวกทุกคน เห็ดปวก เราจะมาทำความสะอาดมันนะคะ จุ่มใหญ่ๆ ดู สวยๆ นะคะ ช้อนกินข้าวก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะ นะคะ ดู สวยสวย ดู สวยสวย ตะกร้าสวยๆ ตะกร้าก็สวยๆเลยนะคะ ฤดูนี้เป็นฤดู เห็ดปวกทุกคนเห็ดปวก เราจะมาทำความสะอาดมันนะคะ เยอะอยู่นะคะเยอะอยู่นะทุกคน นะ ไม้บ้างเนาะหน่อไม้ อะไรนะดอกกระเจียว เห็ด ฤดูนี้เป็นฤดู จุ่มใหญ่ๆ